ข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเพจดังเพจหนึ่งนะคะออกมาแฉทางคุณแม่แพรวพราวบอกว่าเปิดรับบริจาคแต่เอาไปใช้ส่วนตัวค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะยังไม่ได้รับการการันตีนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จแต่อย่างใดให้ทุกคนฟังไว้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้นะคะเราไม่รู้ที่ไปที่มามาอย่างไรนะคะแต่แค่มีเพจเนี่ยเขาออกมาพูดถึงเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ฟังไว้สติไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะทางเพจเพจกูอีแฉบอกหมดไม่สนใครเนี่ยออกมาโพสต์แฉทางคุณแม่แพรวพราวค่ะบอกว่าแพรวพราวเอาเงินที่เขามีใจอยากช่วยเหลือสังคมออกมาใช้จ่ายส่วนตัวนะคะเรื่องนี้ผ่านไม่ได้เด็ดขาดค่ะทุกคนแรกๆบอกจะโอนให้คุณบุ๋มปนัดดาหมดเลยหลักฐานมีค่ะที่ทางแอดมินเพจแพรวพราวลงโพสต์ก่อนเปิดรับบริจาคนะคะพอมารอบสองโพสต์ใหม่อ้างว่าเงินจำนวนนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งจะโอนไปให้ทางคุณบุ๋มปนัดดาอีกส่วนที่สองจะเอาไปซื้อของใช้ให้ทีมงานลงไปช่วยเหลือ แฮชแท็กหลักฐานก็มีเช่นกันค่ะ ต่อมาล่าสุดนะคะลงโพสต์ต่อเงินที่ได้มาโอนไปให้คุณบุ๋มแล้วส่วนหนึ่งและได้นำเงินไปซ่อมรถเดี๋ยวทุกคนจะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนเอาเงินไปซ่อมรถมันไม่ควรเอาเงินคนที่ใจบุญที่ต้องการอยากช่วยเหลือสังคมไปหรือเปล่าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ ตอนนี้จับโปะได้อีกแล้วคือเอาบัญชีส่วนตัวเปิดให้คนใจบุญช่วยสังคมโอนเข้าบัญชีตัวเองซึ่งความเป็นจริงจะทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดควรจะเปิดบัญชีโดยเฉพาะไม่สมควรเอามารวมกับบัญชีของตัวเองนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ผิดตั้งแต่เริ่มต้นแถมมีพิรุธอีกมากมายเปิดรับบริจาควันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมโอนไปให้พี่สาวใช้จ่ายภายในบ้านในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมแพรวพราวเอาความเป็นความตายของประเทศชาติมาหลอกหากินอ่าอันนี้นะคะเป็นทางเพจเขาออกมาพูดออกมาแฉเราไม่รู้นะคะว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าซึ่งทางคุณแม่แพรวพราวเขาก็มีหลักฐานในการที่โอนให้ทางคุณบุ๋มปนัดดาหรือบอกกล่าวแล้วนะคะว่าแต่ละคนที่ร่วมทำบุญเนี่ยเราก็บริจาคให้มูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเหมือนกันเพราะว่าส่งทีมงานเนี่ยไปมอบสิ่งของนะคะให้กับผู้ประสบภัยนะคะอพยพลี้ภัยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเรื่องเพจนี้ที่กล่าวมานี้นะคะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จซึ่งในความเป็นจริงทางคุณแม่แพรวพราวนะคะจินคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าเขาเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยเนาะเบอร์ต้นๆเลยนะคะก็ว่าได้แต่ว่า มันมีทางเพจออกมาพูดแบบนี้ซึ่งมันจะทำให้คุณแม่แพรวพราวเสียหายหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จแต่อย่างใดเนี่ยจินไม่สามารถการันตีได้เลยนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเจอเรื่องหนักเลยทีเดียวเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็สามารถตรวจสอบได้หลายอย่างหลายหลักฐานเลยทีเดียวนะคะแต่ครั้งนี้นะคะจินคิดว่าคุณแม่แพรวพราวเขาจะทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะเขาซิเฮ็ดแบบนั้นไปเฮ็ดหยังคะพี่น้องคะเพราะว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยในชีวิตนะคะเงินทองก็มีมากมายแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนทำไมต้องหลอกเอาเงินคนอื่นไปใช้ส่วนตัวด้วยนะคะจินคิดว่าอันนี้มันก็สองแง่สองง่ามอยู่ก็ก็คิดว่าแบบมันไม่น่าจะใช่อะค่ะคุณผู้ชมคะหรือ ถ้าใช่มันก็ต้องมีหลักฐานที่มันน่าเชื่อถือจริงไหมคะอ่าถ้าใช่จริงๆมันต้องมีหลักฐานที่เราเชื่อได้ว่าเฮ้ยมันเป็นตามที่เพจนี้เพจนี้พูดจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่รู้เลยนะคะว่าสิ่งที่เพจนี้พูดน่ะมันเป็นจริงหรือเปล่าแล้วไปเอาเนื้อหาไปเอาข้อมูลมาแต่ไหนนะคะคุณผู้ชมขาซึ่งทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยก็ช่วยเหลือเต็มที่เนาะก็มีรูปภาพในการช่วยเหลือนะคะสำหรับการซื้อสิ่งของไปมอบให้กับผู้ลี้ภัยอย่างเงี้ยค่ะผู้อพยพเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยตัวเองเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยติดงานอยู่ซ้อมลิเกนะคะส่งตัวแทนไปก็คือคุณนิลุยแล้วก็ทีมงานนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เป็นการมอบให้จริงๆนะคะก็มีรูปภาพอยู่ว่าเออได้มอบให้จริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วจินคิดว่าทางคุณแม่แพรวพราวก็คงส่งเสริมมูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดาเหมือนกันนะคะแล้วการเปิดรับบริจาคของคุณแม่แพรวพราวนะคะไม่ได้เปิดรับนานนะคะเปิดรับแค่แป๊บเดียวคือปิดแล้วก็ลบโพสต์ทิ้งเลยนะคะคือเราปิดรับแค่นี้แล้วก็ลบโพสต์ทิ้งเลยเผื่อคนอื่นเห็นจะโอนตามมาอีกนะคะก็เลยตัดสินใจลบไปนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการปิดจบในยอดเท่านั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันก็เป็นยอดประมาณ หกหมื่น กว่าบาทหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะเพราะว่าก็จะมียอดจากทางกลุ่มไลฟ์สดนะคะของลิเกเนี่ยค่ะก็ไปสมทบช่วยเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมเนาะในวันนั้นเนี่ยประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมขาแล้วแฟนคลับ อ่าแล้วชาวเน็ตเนี่ยเขาสงสัยว่าเอ้ยมันเปิดรับบริจาคเนี่ยมันเป็นมันเป็นบัญชีเดียวกันกับทางของ อ่ามันเป็นบัญชีเดียวกันกับทางของคุณแม่แพรวพราวที่ใช้งานอยู่หรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเขาสับสนว่าเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ายังไงเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เปิดรับบริจาคตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าซึ่งทางคุณแม่แพรวพราวเขาก็ไม่ดูอ่าไม่ได้รู้เนาะว่าตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ให้เปิดรับบริจาคเพราะว่ามันก็มีกฎหมายอยู่ในการเปิดรับบริจาคเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าเขาเปิดรับบริจาคไปแล้วแล้วเขาก็ปิดรับบริจาคไปแล้วซึ่งสิ่งที่เขาได้มาจากการรับบริจาคเขาก็เอาไปมอบให้อย่างที่ทุกคนเห็นก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเขาเอาไปมอบให้จริงๆใช่ไหมคะแต่ว่าที่ชาวเน็ตเขาสงสัยเนี่ยว่าทำไมต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่ตัวเองใช้งานอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ่าอันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตเขาสงสัยเนาะว่าทำไมถ้าเปิดรับบริจาคจริงๆไม่เอาชื่อมูลนิธิไปเลยหรือว่าจะเอาเป็นชื่อบัญชีตัวเองแต่ว่ายอดเงินอะก็เอาขึ้นมาให้ดูหน่อยว่ามันเป็นศูนย์ศูนย์จริงไหมเราจะได้รู้ว่า บัญชีนี้คือตั้งตั้งรับแบบบริจาคจริงๆไม่ได้เป็นบัญชีที่ใช้อยู่หรือมีตังอยู่ในนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างว่าเลยค่ะเราไม่สามารถตรวจสอบหลักฐานข้อเท็จจริงอะไรได้มากกว่านี้เลยนะคะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าทางคุณแม่แพรวพราวเขาก็ช่วยจริงๆแล้วก็มีหลักฐานการช่วยจริงๆค่ะชาวเน็ตเนี่ยเขาก็โยงไปถึงทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยโอนเงินเข้าไปในบัญชีของพี่สาวซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าเลี้ยงดูหลานๆจำนวนหลัก หนึ่งแสน บาทนั่นเองค่ะอันนี้เขาก็โยงไปด้วยกันว่ามันเป็นบัญชีเดียวกันกับการเปิดรับบริจาคนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขาแล้วพอเปิดรับบริจาคแล้วเนี่ยมีการโอนเงินเนี่ยให้กับมูลนิธิแล้วก็ ไปซื้อของช่วยผู้อพยพลี้ภัยใช่ไหมคะแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็โอนตังให้พี่สาวนะคะจำนวนหลักแสนเลยทีเดียวมันเป็นบัญชีเดียวกันอะแบบนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยสงสัยค่ะว่ามันเป็นเงินจากผู้ที่ร่วมบริจาคด้วยหรือไม่เนาะคุณผู้ชมเนาะอ่าเนี่ยงานนี้ต้องรอทางคุณแม่แพรวพราวออกมาชี้แจงแล้วแหละค่ะว่าจริงเท็จแน่นอนอย่างใดนะคะซึ่งแฟนคลับหลายคนเนี่ยยังไงเขาก็ให้กำลังใจคุณแม่แพรวพราวอยู่แล้วนะคะเพราะเรื่องนี้เรายังไม่สามารถตัดสินได้นะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะเสพข่าวอย่างมีสติพอจินมาสื่อข่าวแบบนี้จินไม่ได้มาสื่อข่าวให้ทุกคนเนี่ยไปโจมตีคุณแม่แพรวพราวนะคะจินมาสื่อข่าวให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยการดูข่าวเนี่ยต้องมีสตินิดนึงอย่าเพิ่งเชื่อนะคะให้เราเห็นหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงอย่างครบทุกรูปแบบก่อนนะคะเราถึงจะเชื่อได้ว่าข่าวเนี้ยเป็นข่าวจริงๆหรือเปล่านั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งครั้งนี้มันก็สามารถเป็นไปได้หมดเนาะว่าสามารถเป็นเรื่องจริงได้หรือเป็นเรื่องเท็จก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งความเป็นไปได้มันก็มีหลายแบบเนาะ เมื่อทางคุณแม่แพรวพราวเปิดรับบริจาคเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดรับบริจาคเนี่ย ทางคุณแม่แพรวพราวก็มีการโอนเงินไปให้คุณบุ๋มปนัดดา แล้วก็โอนเงินไปซื้อของมอบสิ่งของต่างๆเสร็จแล้ว คุณแม่แพรวพราวอาจจะโอนเงินในส่วนเงินเก็บหรือค่าใช้จ่ายที่บ้านเนี่ยมาเก็บไว้ในบัญชีนี้เหมือนเดิมแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยโอนไปให้พี่สาว ชาวเน็ตเขาก็เลยโยงกันหรือเปล่าว่าอาจจะเป็นเงินที่ใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ อาอาจจะคิดว่าเป็นเงินจากผู้ที่มาบริจาคหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็สามารถเป็นไปได้หมดเลย เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะคะ งานนี้นะคะชาวเน็ตเขาก็สงสัยเยอะมากๆเนาะว่าอ่าสิ่งนี้แม่แพรวพราวทำจริงเหรอ ถ้าทำจริงได้เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหอยากได้มากเลยนะอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะซึ่งจินเนี่ยก็คิดว่าทางคุณแม่แพรวพราวเขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ น่าจะมีความเป็นศิลปินมากพอ น่าจะมีความเป็นแบบจิตอาสามากพอนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเขาทำเรื่องอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ แต่ช่วงนี้ดราม่ามันเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูดีๆว่าข่าวเนี่ยมันเป็นจริงไหม ข่าวกรองไหม แล้วหาข้อเท็จจริง ข้อโป๊ะเชะได้หรือยังว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ เปอร์เซ็นต์ของเรื่องจริงเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์เนาะคุณผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่จะเชื่ออะไรดูดีๆนะคะ ที่ไปที่มามายังไงเนาะคุณผู้ชมเนาะอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแค่ดูๆไว้ก็พอค่ะคุณผู้ชมส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ